ก็ขอสวัสดี FC คนรักรถไฟทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาดู รถไฟช่วง เช้าๆกันนะครับผม ก็ ช่วงเช้าตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:20 นะครับผม วันนี้ผมก็จะ มารวมขบวนรถไฟในช่วง 8 โมงกันนะครับนะ ว่ามันจะมีขบวนอะไรมาบ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาฉลอง ผู้ติดตามที่มียอดซับประมาณ หลักร้อยนะครับ ก็จะพามา ชมรถไฟกันนะครับนะ รวมคลิปไปเลยนะครับผม นี่คือบรรยากาศ 8 โมงกว่าๆนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนเลยนะครับผมที่กดติดตามแล้วก็ รับชมผมมาตลอดนะครับ ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังผมก็จะทำคลิปลงอีกนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม นี่ก็เป็นสถานีรถไฟสามเสนนะครับ ลืมบอก ผมมาอยู่ที่สถานีรถไฟสามเสน ที่เดิมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปชมขบวนแรกเลยนะครับ มาแล้วครับ ขบวนแรกที่เราจะมาชมนะครับ เป็นขบวนรถด่วนดีเซลรางขบวนที่ 75 กรุงเทพหนองคายนะครับ ก็กำลังจะเข้าจอดสถานีสามเสนนะครับผม มาแล้วครับ สุดยอดครับ คันนำเป็นหมายเลขอะไรเอ่ย คันนำเป็น หมายเลข 1128 นะครับ สวยงามครับผม ยังไม่หมดนะครับ ขบวน 342 นะครับ
รถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งรถจอดสายตะวันออกเสนอขบวนที่ 745กรุงเทพปลายทางสถานีหนองคาย ผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยแล้วจะนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ครับ รถนี้ออกจากสถานีสามเสนไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารสถานีชุมทางบางซื่อเป็นสถานีต่อไปครับ รถจอดเทียบชานชาลาที่2รถโดยสารธรรมดาชานลงจากชุมทางแก่งคอยปลายทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์เข้าสถานีกรุงเทพเป็นตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยแล้วขึ้นขบวนรถได้ครับ
จอดแล้วครับ
รถนี้ออกจากสถานีสามเสนไปรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถ โรงพยาบาลรามาป้ายหยุดรถยมราชสถานีกรุงเทพเป็นสถานีปลายทางครับ
นี่นะครับ ขบวนนี้เป็นขบวนรถชานเมืองที่342ชุมทางแก่งคอยกรุงเทพนะครับ ก็เป็น ถอยครับถอย โอเค ก็ขบวนนี้ก็ได้รถจากอัลสตอมหมายเลข4307นะครับ ตรงนู้นก็เป็นขบวน75นะครับ เดี๋ยว75ออกก่อนนะครับ รู้สึกว่าขบวน342จอดเกินสถานีนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร75ออกแล้วนะครับ ขบวน342ออกจากสามเสนไปแล้วนะครับผม สุดยอดครับรถแก่งคอย ไปแล้วครับ โอเคอย่าพาไปดูขบวน75กันเลยนะครับผม นี่นะครับ ขบวน75นะครับ อันนี้เป็นหมายเลข1243สวยงามครับผมสุดยอดครับ ออกจากสถานีสามเสนไปแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชมขบวนต่อไปกันเลยนะครับ มานะครับ ขบวนต่อไปที่จะเข้าสถานีสามเสนนะครับเป็นขบวนรถด่วนสายใต้ขบวนที่86นครศรีธรรมราชกรุงเทพนะครับ ก็ได้หัวรถจากฮิตาชิลายธงชาติไทยหมายเลข4516นะครับผม โอ้โหดีใจมากๆเลยนะครับฟุกเจอเฉยเลย <laughs> ฮิตาชิลายธงชาติไทยครับ4516วันนี้ออกลงทำขบวน86นะครับสุดยอดครับ มาแล้วครับ86นะครับเข้าจอดสถานีสามเสน ฮิตาชิ4516นะครับ สวยงามครับผม
โปรดทราบที่นี่สถานีสามเสนที่นี่สถานีสามเสน รถจอดเทียบชานชาลาที่2รถด่วนสายใต้จากนครศรีธรรมราชปลายทางสถานีกรุงเทพขบวนที่86ท่านที่มารอรับเทียบที่ขอท่านรับชานชาลาที่2หน่อยนะครับ
รถ
รถนี้ออกจากสถานีสามเสนไปรับส่งผู้โดยสารสถานีกรุงเทพเป็นสถานีปลายทางครับ
นี่นะครับโชคดีมากๆเลยนะครับผมเจอรถจากฮิตาชิหมายเลข4516ด้วยนะครับ แล้วก็ ยังไม่หมดนะครับ ต่อไปนะครับ ขบวนด่วนพิเศษดีสลังขบวนที่7เชียงใหม่กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ กำลังจะเข้าจอด ชานชาลาที่1นะครับ มาแล้วนะครับ รถแดวูนะครับ โอ้ยเมื่อยแขน มาแล้วครับขบวน7กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ คันนำเป็นแดวูอ้วนนะครับ หมายเลข2518ครับ เอ้ย2538สุดยอดครับปิดท้ายด้วยหมายเลข2539นะครับ
รถจากเที่ยวชานชาลาที่1รถด่วนสลางนักสอบอากาศสายเหนือขบวนที่7กรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่ ผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยแล้วจะนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ครับ รถที่ออกจากสถานี
จะพาไปดูฮิตาชิลายธงชาตินะครับ นี่นะครับ ของหายากนะครับ ฮิตาชิ4516นะครับ ตอนนี้รอออกจากสถานีสามเสนนะครับผม ขบวน7ก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ติดเครื่องกั้นนะครับผม ขบวน7ไปแล้วนะครับ ออกแล้วนะครับ วันนี้รถนอนชั้นหนึ่งอยู่กลางคันเลยนะครับ โอ้โหโชคดีมากเลยนะครับผมเจอฮิตาชิ ลายธงชาติไทยหมายเลข4516นะครับ ไปแล้วครับโอ้โหเร่งเครื่องไปแล้ว สุดยอดครับผมเดี๋ยวเราไปดูขบวนต่อไปกันเลยนะครับ มาแล้วนะครับท้ายคลิปวันนี้นะครับ อันนี้เป็นขบวน ดีเซลรางชานเมืองขบวนที่318ขบวนนี้ก็เดินเส้นทางลพบุรีปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ มาแล้วนะครับ คันนำนะครับหมายเลข1245นะครับ จอดแล้วนะครับ
รถจากสถานีชาลาที่2รถโดยสารธรรมดาชานเมืองจากลพบุรีปลายทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ไปสถานีกรุงเทพมีตั๋วโดยสารเรียบร้อยแล้วขึ้นขบวนรถไฟครับ รถที่ออกจากสถานีสามเสนไปรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายอยู่รถโรงพยาบาลรามาป้ายอยู่รถยมราชสถานีกรุงเทพเป็นสถานีปลายทางครับ
นี่นะครับ ดีเซลราง1245นะครับ ขบวน318ลพบุรีกรุงเทพ นะครับผม รอออกนะครับ ไปแล้วครับคันท้ายเป็นหมายเลข1102นะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบ คลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่นะครับ ก็ รวมขบวนรถไฟช่วง8 โมงกันนะครับนี่นะครับ รวมรถไฟช่วง8 โมง นะครับผม ฉลองผู้ติดตาม100 subscribe นะครับก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆน้อยๆของผมด้วยนะครับ ไว้วันหลังผมจะลงคลิปใหม่มาให้คุณผู้ชมดูนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ผมขอจบเพียง ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ แถมนะครับมีขบวนรถเปล่าวิ่งผ่านนะครับ เป็นรถจากอัลสตอมนะครับเครื่องยนต์แคทเทอร์พิลล่า หมายเลข 4123 ครับอัลสตอม ไปแล้วนะครับ รถจาก อัลสตอมหมายเลข4123ลากชุดขบวนรถบ้านภาชีไปเก็บที่บางซื่อนะครับ โอเคนะครับผม